959 มาแล้ว มาแล้ว
ใครมาตู้ ใครมาตู้
ไปไงมาไง
ฮะ มาแล้ว มาแล้ว
ผู้ใดของมัน สวัสดีครับตาเลิศยัง
เพิ่งยังมาถึง
นู่นตาเลิศ
สวัสดีครับ โอ้ 959 ได้อยู่บ่
ฉันปวด ได้อยู่บ่ พาน้องปูไปกิน
ได้อยู่บ่
50 ซื้อ 50 คูณ 100
เฮ้ย เสียสละเอา
มันได้จักบาทบัด
พาน้องปูกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อ่ะ ยาย โตโตมันหมานอีหลีเด้อ โตโตไหม
ใส่ก็ไม่ให้น้อง
แล้วเรียกมันพุ่งมา เรียกมันพุ่งมา
เอาเนี่ย เอาเนี่ย ไหน ไหน เอาน้ำแข็งน้ำเราเนี่ย
ไหน
เอาน้ำแข็งเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่จะเปลี่ยนใจ
ใส่ไหน ใส่ไหน
ค่อยเก็บผ้าก่อน เอาใส่ ใส่อันนั้นก็ได้
ก็ทีนี้มันน้ำแข็งไม่มี
ติ๊กหน่อยเด้
ตรงไหน
ไปไงมาไงกัน
ตรงไหน ตรงไหน
ทีนี้มันอยากกลับ ก็เลยต้องมาส่งมัน
สวัสดีค่ะหรือยัง
โตโต้ไปบ้านกันด้วยดีกว่า
นั่นไง
เดี๋ยวจะเปิดแอร์ มันฮ้อน
กินข้าวเสร็จก่อน
ไปยกขึ้นไปข้างบนดีกว่า
กินข้าว กินข้าวก่อน
กินอีกแล้ว เพราะว่าข้างบนมันจะรก
บ้านมีบ้านนั่งลง
ไปนั่นกันเลย
ไป ไป เดี๋ยวตาเลิศเปิดแอร์ให้ เดี๋ยวจะเปิดหมอลำให้ดูไหม
กินข้าวสักวันจะใส่ไป
จะเสีย เสีย มุกละใหม่ แม่นหรอบ่ แม่นไหม ยายปิง มันยายปิงคิดฮอดนะ
ก่อนที่เรากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนแล้วค่อย อยู่ร่มเกล้า อยู่ร่มเกล้า
ฮะ
ไปไอ้นี่มา
อยู่ร่มเกล้ากินข้าวกับอะไร
กินเลย
09
0959
ครอบครัวใหญ่
มากินหมกปลาซิวกัน
ไปละเฮ็ด
ฮะ ไม่ หมกมันจะบาด
ไม่ดอกมันอยู่ต้องอยู่
บ่เอาน้ำเย็นๆมากินได้ไหม
ตะเลียมัน
นั่นนี่ในกระติก
ขายแล้ว ขายแล้ว
มันบอก
959
059
นี่ร้านนะ
ถึงไม่ใหญ่เลย
สู้ไปแล้วไปสอนมันก็มือเลย
อืม
มก
คนอยู่ให้จับเอา
แม่อยู่ข้าวมันเดิม
กินข้าว
ข้าวมันเดิมนั่นแหละแม่
เอาหมูทอดไหมลูกหมูจะกินไหม
ไม่พ่อยแล้วเอาให้ไม่พ่อย
หมูจะกินไหม หมูตะเลยอร่อยด้วยถือมาค่ะ
เรื่องมันเรื่องอ่ะน้ำอ่ะ
เจียวใส่ข้าว
อ๋อไข่เจียวใส่
ข้าวก็เยอะด้วย
ข้าวเยอะๆเอาบัว
แล้วมันแบบนี้นะมันกิน
หมูแห้งนะเนี่ยบ่อนี่
ไม่เอาในไฟ
จานไม่มี
สีไปเลยสีเลย
ด้วย
เอาเยอะๆเลยข้าวอ่ะ
โอ้ยยันแต่บ่อิ่ม
เนี่ยกินหมดก่อนเดี๋ยว
กินให้หมดก่อน
กินให้หมดก่อนนะไปบันนี้ปลาบัวมันหมดเดี๋ยวตักมา
มันเอาหายเลย
โอ้ยหมกปลาซิวของน้ำมาแซ่บเด็ดหัวหอม
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไปที่ไปอยู่ที่ไปที่เก่า โอ้ยอยู่นี่แหละ
เราลองหัวที่เป็นมันไม่อยู่
สั่งตัวโต
โอ้ยอายเว้าหยอกโอ้ยจะแม่นเนาะ
ยังไม่ซื้อ
โอ้เปลี่ยนค่ะเนาะ
แม่ไปด้วยไข่เจียวมันไม่มี
แม่
มันบ่มี
นี่นี่
มันไปเล่นในนั้นไง
ตัวเดียวคือเจียวแค่
เออนี่เบิ่งเบิ่งก่อนตัวปรุงมันจะเจ็บดูก่อนตัวปรุงก่อน
แล้วอันนั้นตัวนี้คือเจียวแค่
ว่าน
มันคือหางจระเข้
มันคือจระเข้ไหมล่ะหางมันน่ะ
ว่านหางจระเข้
เหมือนหางจระเข้ไหมเลือกเห็นจระเข้ไหมเคยเห็นบ้างนี่เห็นเห็นตะเจี๊ยบจับ เดี๋ยวเราดูสุเกตก่อนนะโอเคไหม
อีอ่ะเต้นเต้นเต้น
เปลี่ยนท่าดูเปลี่ยนท่าดูเปลี่ยนท่าเอาท่าอะไรอีก
เต้นนะเต้นเต้น